จุดหมายสำคัญในพระพุทธศาสนาข้อปฏิบัติตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาขึ้นไปโดยลำดับ ก็มีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่ ต้องการทำตนให้พ้นจากกองทุกข์นั่นเอง เมื่อพ้นจากกองทุกข์แล้วจะเรียกว่ามีความสุขมันก็ไม่ถูกต้อง ควรจะเรียกว่าไม่มีความทุกข์ต่อไป เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าในโลกนี้มีความทุกข์ ความทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นความทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ความทุกข์เท่านั้นดับไป นอกจากทุกข์หามีอะไรไม่ แปลว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ตลอดเวลา เมื่อพูดอย่างนี้บางคนที่เป็นคนสมัยใหม่ สมัยใหม่ที่เขาเรียน อารยธรรมตะวันตก ของฝรั่งเขาก็มองว่าพระพุทธศาสนานี่ มองโลกในแง่ร้าย คือเห็นอะไรอะไรก็เป็นทุกข์ไปเสียทั้งหมด ความจริงพุทธศาสนาไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย และไม่ได้มองโลกในแง่ดี เพราะมองแง่ร้ายก็ไม่ได้มองแง่ดีก็ไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้ามองโลกอย่างไร มองตามสภาพที่มันเป็นอยู่จริงๆให้เข้าใจตามสภาพที่มันเป็นอยู่จริงๆไม่ได้มองแง่ดีและแง่ร้าย คนเราถ้ามองแง่ดีมากไป ก็เห็นแต่แง่ดีอาจจะเกิดความติดดีก็ได้ยึดมั่นในความดีก็ได้ ถ้ามองในแง่ร้ายเกินไป ก็จะไปติดความร้ายอีก ทำให้ไม่เข้าใจเรื่องนั้นถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้มองในแง่จริงๆมองอะไรมองให้เห็นตามสภาพที่เป็นจริง คำศัพท์พิเศษคำนี้เรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะ ยถาภูตญาณทัศนะแปลว่าเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มันเป็นอยู่จริงๆไอ้ที่เป็นจริงนั่นเป็นอย่างไรเรามองเข้าไปถึงสิ่งนั้น เรียกว่าเจาะลึกเข้าไปในเรื่องนั้นในสิ่งนั้น เพื่อให้เห็นสิ่งนั้นถูกต้องตามสภาพที่เป็นจริง อย่างนี้เรียกว่ามองในความจริงของสิ่งนั้น การมองให้ถึงความจริงนั่นแหละจะพบความจริง และจะทำให้เรารู้ความจริงสิ่งนั้นถูกต้อง และพ้นไปจากปัญหาในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่ทุกเท่านั้นดับไป นอกจากทุกหามีอะไรไม่ อันนี้เป็นความจริง ที่พระองค์ได้มองเห็น โลกนี้มีแต่ความทุกข์ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้นเป็นความจริง ให้เราพิจารณา เราอย่าไปเชื่อตามที่พระองค์บอกก่อน แต่เราเอาไปนั่งคิดพิจารณาไกล่กรองในเรื่องนี้ จนกระทั่งมันเห็นชัดด้วยใจของเราเอง เมื่อเห็นชัดด้วยใจของเราเองก็เชื่อได้ว่าอ๋อจริงอย่างนั้น เพราะในทางพระพุทธศาสนานั้น ไม่ต้องการให้ใครเชื่อง่าย พระพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้บพุทธบริษัทเป็นคนเชื่อง่ายเชื่อได้ ในเรื่องอะไรต่างๆแต่ให้เป็นคนมีเหตุผล เอาไปคิดเอาไปกรองให้ละเอียดกรองหลายชั้น กรองจนกระทั่งว่าเหลือแต่น้ำใสว่างั้นเถอะถ้าเป็นวัตถุ กรองอย่างนั้น เมื่อกรองอย่างนั้นเราก็จะได้พบของจริง แต่ถ้าเราเขาพูดอะไรก็เชื่อใครพูดอะไรให้ฟังก็เชื่อไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ให้เชื่ออย่างนั้น เช่นไม่ให้เชื่อข่าวเล่าลือไม่ให้เชื่อว่าเขาเคยทำมาอย่างนี้ ไม่ให้เชื่อว่ามีอยู่ในตำราหรือไม่ให้เชื่อว่าอาจารย์เราพูดนะอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นโยมจะไปอ้างว่าท่านปัญญาพูดนะมันก็ไม่ได้ แต่นั่นอ้างอ้างสำหรับขู่คนอื่นได้แต่ว่าเอาจริงเอาจังมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราจะไปอ้างอย่างนั้นไม่ได้ แต่เราจะต้องอ้างเมื่อเราเห็นชัดด้วยใจของเราเองเรียกว่าประจักษ์แก่ใจ ประจักษ์แก่ใจนั่นแหละเป็นของแท้เห็นชัดจริงๆว่ามันทุกข์จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในใจของเรา นี่เรียกว่าเป็นสันทิฏฐิโก ดังที่เราสวดเช้าๆสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมมันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ท่านดิฏฐิโกอันผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นชัดด้วยตัวเองนี่อันนี้สำคัญมาก คำสอนในทางพระพุทธศาสนาทุกบททุกตอน ต้องเป็นเรื่องสันทิฏฐิโกคือเป็นเรื่องเห็นชัดด้วยตัวเอง ไม่ใช่เขาบอกเขาเล่าแต่ว่าเรื่องนั้นประจักษ์แก่ใจเรา เราจะพูดไปกับใครๆเราก็พูดจากใจของเราจากความรู้สึกนึกคิดที่เรามีอยู่ในใจของเรา คนฟังก็จะเข้าใจความหมายแล้วเอาไปปฏิบัติเมื่อปฏิบัติก็ประจักษ์แก่ใจเราจึงปลงใจเชื่อลงไปว่าสิ่งนั้นเป็นเช่นนั้นจริงนี่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องความทุกข์นี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องศึกษา